มาขึ้นเฝ้าตรงเวลาทุกคน
กระหม่อมชั้นมินทา ถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด
พระองค์ท่าน
มินทา
พระเจ้าค่ะพระองค์
รามินไปไหน ไอ้มินทา
พระองค์
รามินไปไหน
อีกสักครู่รามินคงจะมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะพระทัยเย็นๆก่อนพระองค์
มันไม่ได้ดา แล้วขาดการขึ้นเฝ้า
เห็นรามินหรือเปล่า
หมายความว่าอย่างไรวะ
พระองค์ท่าน พระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ อีกสักครู่รามินคงจะมาขึ้นเฝ้าอาจจะติดธุระอะไรอยู่ก็ได้พระองค์ท่าน
ไอ้รามินไม่รู้ได้ไงวะ กฎเหล็กของกูมันคืออะไร
รามิน พระทัยเย็นก่อนพระองค์ท่าน มาแล้วพระองค์ท่าน
ถวายพระโคมเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันรามินมาขึ้นเฝ้าแล้ว
รามิน ทหารของข้า ขึ้นเฝ้าเวลากี่โมง
9 โมงพระเจ้าค่ะ
แล้วนี่มันกี่โมง
9:05พระเจ้าค่ะพระองค์
ทหาร
ขอเดชะฝ่าบาทบัดเดี๋ยวนี้สุรินยอกำลังจะแต่งงานพระพุทธเจ้าค่ะ มัวคุยกับผู้หญิงคนเดียว
สุรินยอ
เขาบอกกูมา
กำลังจะแต่งงานกันนั่น
พระยาค่ะฝ่าบาท
ทำไมมันเห็นกูเป็นอะไรของเขา
มันเห็นพระองค์เป็นตอใหญ่ด้วย
ไม่มาบอกกูสักคำ
มันก็ไม่น่าจะพูดนะ
เป็นไร
สำหรับมึง ครั้งนี้ กูจะให้อภัย
มัวแต่คุยกับผู้
แต่อย่าให้มีครั้งหน้าอีกต่อไป
ราชา
สำหรับมึงไอ้มินทา
พระเจ้าพระองค์ท่าน
เตือนน้องมึงด้วยว่า อย่าให้มีครั้งหน้า เพราะกูไม่ชอบคนที่ขึ้นเฝ้าสาย
ขอพระทัยมากพระองค์ท่านเจ้าหม่อมฉันจะตักเตือนให้ดีพระเจ้าค่ะ
สุรินยอจะแต่งงานเหรอ
ใช่พระยาค่ะฝ่าบาท
แล้วมันมีอะไรบอกว่าถึงกูหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะกำลังดูอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
มันอาจจะไม่มีใบบอกมาก็ได้ฝ่าบาท
เพราะอะไรวะ
มันลืมมั้ง
มันจะลืมได้อย่างไร
ไม่รู้สิเห็นมันนั่งหน้าคว่ำอยู่เนี่ย
เพราะฉะนั้น มึงอย่าช้า กูจะไปดูหน้าไอ้สุรินยอเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนเที่ยวฝ่าบาท
ทำไมวะ
อย่าเพิ่งไปดูหน้ามันเลย
เพราะอะไร
มันยังไม่อยากคุยกับพระองค์ท่านหรอก
ทำไมถึงไม่อยากคุยกับกู
เห็นมันนั่งบนปลาจิ๊บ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 อยู่เนี่ย เราไปไม่ได้
เพราะอะไร
เราไม่มีการ์ด
ไม่มีการ์ดแล้วมันเป็นอะไร
ไม่มีการ์ดไปไม่ได้ครับไปนี่เสือกไตหาเลยพระองค์ท่าน
เฮ้ย ว่าใครวะ
ไม่ได้ว่าพระองค์ท่านเหมือนไอ้คนข้างบ้านของท่านอ่ะเขาแต่งงานเว้ย
ทำไม
ไม่มีการ์ดมาบอก
อ๋อ
เสือกไปเฉยเลย
เออ
ไม่มีการ์ดบอกอย่าไปมันเสือกตายห่าเลย เราเป็นเจ้าด้วยเราไปนี่เสือกตายห่าเลยถ้าเกิดเขาไม่มีบอกอย่าไป
เออ เออ
รู้เปล่า แจ๊ผ่า
เฮ้ย ว่าใครวะ
ว่าไอ้คนข้างบ้าน
เพราะฉะนั้น ไอ้มินทารามิน จัดขบวนเสด็จ มึงเป็นผู้ติดตามไอ้เด้ง
พระเอกเด้าพระเอก
ก่อนที่มึงจะเด้ามึงก็ต้องเด้งก่อน กูจะไปดูหน้าสุรินยอ เร่งเดินทาง
ก่อนจะเด้าไม่ต้องเด้งก่อน